วันนี้มา speed test เน็ต TrueOnline กับ Wi-Fi เจ็ด นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ครับเราใช้เน็ตบ้านนะครับความเร็วสองกิกทับหนึ่งกิกละ แต่ว่าทีเนี้ยอุปกรณ์ device ที่ต้องใช้เนี่ยจะต้องรองรับนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์ที่รองรับอย่างเช่นมือถือนะฮะที่รองรับ Wi-Fi เจ็ด นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพครับก็คือ speed คือสองกิกทับหนึ่งกิกเลย ซึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ในบางรุ่นนะครับที่รองรับ Wi-Fi เจ็ด นะฮะหลักๆ ตอนนี้จะเป็นมือถือนะครับจะมีการเชื่อมต่อแล้วก็มีเลขเจ็ดแบบนี้นะฮะแล้วก็หน้าตาของเราเตอร์เป็นแบบนี้ ซึ่งแพ็กเกจที่คุณจะได้ครับก็คือจะได้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับบวกกับซิมมือถือนะฮะพันสามร้อยเก้าสิบเก้าต่อเดือนถ้าเกิดคุณใช้ True dtac เนี่ยจะลดไป สองร้อย บาทครับนอกจากนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณมีอุปกรณ์ที่รองรับ Wi-Fi เจ็ด นะครับคุณจะได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับได้เน็ตบ้านนะครับสองกิกทับหนึ่งกิกเราเตอร์ฟรีนะครับแล้วก็มีพวกคอนเทนต์นะครับจากวิวไอซีอีนอกจากนี้นะครับจะมี truecybersafe ที่ทำให้คุณปลอดภัยในการเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ถ้าเกิดว่าเข้าเว็บไซต์ที่มันหลอกลวงนะครับก็ช่วยป้องกันคุณได้ครับสำหรับใครสนใจติดต่อ TrueOnline ได้เลยครับ